ดิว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 ตาลาลิวดิวดิวดิวลงดิวลับฉันไม่มีหรอกจ้ามีแต่ดิว love เธอจะเชื่อไหมล่ะดิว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 ตาลาลิวดิวดิว
เก่งมากลูกเก่งมา ก
ดิว love ดิว love การันตีได้จ้า
เต้นแรงๆเต้นแรงๆนั่นแหละนั่นแหละ เก่งมากลูกเก่งมาก นี่ ออกมาทำไม ถ้าฉันยังไม่ได้เรียกห้ามออกมา ลูกขี้ข้านี่พูดอะไรไม่เข้าหู
สงสัยจะฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องมั้งคะแม่
ขอโทษค่ะคุณนาย
เฮ้ยหงุดหงิด จะไปไหนก็ไปเลยไป รกลูกหูลูกตา ชาลี เก่งมากลูกไป เฮ้ย
สโหน มีอะไรลูกเศร้าเหรอ โดนคุณนายดุมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ คุณนายบอกว่าเห็นหน้าหนูแล้วหงุดหงิดเลยไล่หนู
ไม่เป็นไรนะลูก เขาเป็นเจ้านายเราอ่ะ เขาว่าอะไรแล้วก็ว่า ต้องว่าตามนั้นนะ
หนูไม่รู้เลยว่าหนูทำอะไรผิด หนูต้องมาร้องเพลงให้คุณหนูนิชาอีกนานแค่ไหน
เขาขอโทษนะที่เป็นได้แค่ลูกจ้างเขาอ่ะ หนูเลยต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ก็ขอโทษนะ
คุณแม่คะ หนูขอขึ้นไปลองชุดได้ไหมคะ หนูอยากใส่ชุดใหม่แล้ว
ได้สิคะลูกลองให้เต็มที่เลยนะ
คุณนายไปช้อปปิ้งมาเหรอคะ ซื้อของมาซะเยอะเชียว
ไปว่ายน้ำมามั้งถือของเต็มมือซะขนาดเนี้ยไม่แหกตาดูล่ะ ถามเลยงู
คุณหนูไม่ให้ช่วยเหรอคะ
ไปเรียกสโหนมาถืออีฉัน
แต่ว่าคือ
ไปตามมันมาถือของให้ฉัน
ยืนอึ้งอยู่ได้ แกรับใช้ฉันแล้ว ลูกแกก็ต้องมารับใช้ลูกฉันเหมือนกัน แม่เป็นขี้ข้า ลูกก็ต้องเป็นขี้ข้าเหมือนกัน
เดี๋ยวหนูถือให้เองค่ะ
ก็จะพ่อออกมาได้เนี่ย เด็กว่าต้องจุดธูปเรียกซะแหละ
ไม่เป็นไรนะลูก หนักไหมเดี๋ยวแม่ช่วยถือมา
เสียงเพราะมาก ติดตามเป็นแฟนคลับเลย กดไลค์แล้วค่ะ รอเพลงต่อไป
พรสวรรค์ชัดๆเลยเด็กคนนี้
คนกดไลค์เยอะมากเลยลูก ดูสิ คอมเมนต์มีแต่คนชม ลูกแม่ดังใหญ่แล้วนะ
ดีจังค่ะแบบเนี้ยเราต้องทำคลิปเยอะๆเลยนะ
ได้สิ ตราบใดที่นางสโหนยังอยู่ ลูกแม่ต้องดังกว่านี้แน่ๆ เฮ้ยมีโทรศัพท์มา เบอร์แปลกๆอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ผู้ปกครองน้องนิชาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ฉันติ่ง เป็นแม่ของน้องนิชาเองค่ะ
ครับ ผมม่อนนะครับ เจ้าของค่ายเพลงร้อยแปด Life Record นะครับ ผมเห็นคลิปลูกสาวคุณร้องเพลงเลยอยากชวนน้องเป็นเด็กปั้นในค่ายของผม ถ้าวันนี้ผมจะขอนัดเจอจะสะดวกไหมครับ
เจ้าของค่ายเพลงเหรอคะ สะดวกค่ะสะดวก
หนูจะดังใช่ไหมคะ
งั้นไว้ผมให้เลขาทักไปอีกทีนะครับ ไว้เจอกันครับ
ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าของค่ายเพลงโทรมา ลูกแม่ดังใหญ่แล้วนะลูก
ดิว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 ตาลาลิวดิวดิวดิวลงดิวลับฉันไม่มีหรอกจ้า
อืม ร้องเพราะที่สุดเลยลูก เก่งมากๆเลยนะรู้ไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะคุณแม่
เก่งจ้า เก่ง จะโชว์ว่าตัวเองเสียงเพราะงั้นสิ แต่ก็นะ เป็นแค่ลูกคนใช้จนๆ หน้าตาบ้านๆ มีดีก็แค่เสียงนั่นแหละ
ขอโทษค่ะคุณนาย แต่ว่าสโหนเขาก็ร้องไปตามประสาเด็กนะคะ คุณนายมีอะไรให้ฉันรับใช้หรือเปล่าคะ
มีสิ ต่อไปเนี้ยสโหน่ต้องร้องเพลงให้ฉัน
วันนี้ จะมีเจ้าของค่ายเพลงมาฟังนิชาร้องเพลง ลูกแกจะต้องเป็นเงาเสียงให้ลูกฉัน
แต่ว่าก่อนหน้านี้สโหนก็ไปร้องเพลงอัดคลิปให้กับคุณหนูแล้วนี่คะ
จะเรื่องเยอะไปทำไม พวกแกมีแต่ได้ก็ได้ ลูกแกก็ชอบร้องเพลง ชาตินี้ทั้งชาติ จะมีโอกาสได้เจอเจ้าของค่ายเพลงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ถ้าไม่มารับใช้ฉัน
ถือซะว่าที่ทำตามความฝันเลยเนาะ เธอก็ร้องไป ส่วนเราเสียสละ จะออกงานในฐานะนักร้องดังเอง
ไปค่ะลูก
คุณนายเขาไม่นึกถึงจิตใจลูกเราบ้างเลยเหรอ ลูกเขาได้ดี ส่วนลูกเราต้องหลบอยู่ในเงาเนี่ย
เราจะทำยังไงดีล่ะพี่ ฉันสงสารลูกอะ ลูกเรารักในการร้องเพลง แต่มันก็ต้องไม่ใช่แบบนี้อะพี่
สโหน ลูกอยากร้องเพลงให้คุณหนูไหม
ไม่อยากค่ะ แต่หนูคงปฏิเสธคุณนายไม่ได้
ถ้าหนูไม่อยาก ก็ไม่ต้องร้อง
สวัสดีค่ะคุณม่อน ไม่ทราบว่าถึงไหนแล้วคะ ได้ค่ะ ฉันยืนรอที่หน้าบ้านแล้วค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
เอ่อคุณติ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เออ เราเข้าบ้านแล้วก็ไปเซ็นสัญญากันเลยไหมคะ
<laughs> ใจเย็นๆครับ จริงๆแล้วน่ะผมประทับใจในน้ำเสียงของน้องนิชามากเลยนะครับแต่ ก่อนจะเซ็นสัญญากัน ผมน่ะอยากฟังน้องนิชาร้องแบบสดๆอีกสักครั้งได้ไหมครับ
ตตตอนนี้เลยเหรอคะ เอ่อ นิชายัง
ดิวดิวตาลาลิวดิวดิวลงดิว love ฉันไม่มีหรอกจ้ามีแต่ดิว love เธอจะเชื่อไหมล่ะ
นี่สโหน นี่ แกมาได้ยังไง ลูกฉันอยู่ไหน
เด็กคนนี้ไม่ใช่น้องนิชานี่แต่ ทำไมเสียงเหมือนในคลิปเลยล่ะ
เพราะเสียงที่คุณได้ยินน่ะ คือเสียงสโหนลูกสาวผมครับสโหนไปรอในบ้านไป
ไอ้เสือ ไอ้ขี้ข้า กล้าดียังไงพูดแบบนี้
ผมพูดความจริงครับ ผมกับไมไมทนมามากพอแล้วกับการดูถูกการโดนกดขี่ข่มเหง ผมไม่ยอมให้ลูกสาวผมโดนกดขี่เหมือนผมแน่
ตกลงเจ้าของเสียงตัวจริงเนี่ย เป็นเด็กคนไหนกันแน่ ลูกเขาหรือลูกคุณ
ลูกฉันสิคะ ในคลิปก็เห็นอยู่ว่าเป็นนิชาที่ร้องเพลง แกคงอยากให้ลูกแกเป็นนักร้องสินะแต่ไม่มีปัญญา ทุเลศ
พอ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  เอางี้ เดี๋ยวให้เด็กสองคนเนี่ย battle กันเลย จะได้รู้ว่าเสียงใครเป็นเสียงใครกันแน่
ดีครับ ลูกผมทำได้แน่
นิชาลูกฉันอยู่ไหน
คุณหนูไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ
สันนั้นแน่ พวกแกออกมาแฉฉันแบบเนี้ยอยากลองดีใช่ไหม
ผมแค่ไม่อยากทำร้ายจิตใจลูกของผม คุณนายลองคิดดูดีๆนะครับว่าการทำอะไรแบบเนี้ย คุณหนูเขาภูมิใจในตัวเองจริงๆใช่ไหม
สมองหมาอย่างแกอย่ามาสะเอิกมาสอนฉัน พวกแกต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่พวกแกทำการแข่งขันร้องเพลงครั้งนี้ ลูกแกต้องยอมให้ลูกฉันชนะ ไม่งั้น ฉันจะไล่พวกแกสองคนออก
โอเคไหม
รอบเนี้ยลองให้ดีๆนะ ถ้ารอบนี้ฉันไม่ได้เป็นนักร้อง พ่อแม่จะโดนไล่ออกแน่
คุณม่อนคะ ให้ลูกฉันร้องก่อนนะคะลูกฉันพร้อมมากค่ะ
โอเคแต่พร้อมเริ่มได้เลย
อยากจะมูหัวใจให้ไวไวหากเธอพร้อมจะไป ฉันจะขอเปิดดิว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 ตาลาลิวดิวดิวดิวลงดิวลับฉันไม่มีหรอกจ้ามีแต่ดิว love เธอจะเชื่อไหมล่ะ
อ้าว ทำไมไม่ร้องต่อล่ะ
อ๋อ ลูกฉันน่าจะเหนื่อยอะค่ะเออยังไงให้ให้แกพักก่อนนะคะ
ที่ออกมาทำไม กลับหลังฉากไปเดี๋ยวนี้
เธอจะเชื่อไหมล่ะดิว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 ตาลาลิวดิวดิวดิวเลิฟดิวเลิฟการันตีได้จ้า
เสียงแบบนี้ดิ ที่ฉันอยากจะปั้น ต้องดังเป็นพลุแตกแน่
พวกแกเลี้ยงเสียข้าวสุก อกตัญญูกันทั้งบ้าน
แต่ว่าลูกฉันแค่แสดงความสามารถของตัวเองนะคะ แกไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
นั่นแหละอีพวกเนรคุณ แกทำให้ลูกฉันเสียหน้าฉันไล่พวกแกออก
ๆไม่เป็นไร เดี๋ยวผมอ่ะจะเซ็นสัญญาจ้างน้องสโหนมาเป็นศิลปินในค่ายของผมและจ้างผู้ปกครองสองคนอย่างคุณน่ะ มาเป็นผู้ดูแลศิลปิน รับรองได้เงินเยอะกว่าแน่
แล้ว นิชาลูกฉันล่ะคะคุณม่อน
ลูกคุณร้องเพลงไม่ได้แต่แต่เลียนแบบคนอื่นเขาอย่างนั้นผมจะจ้างมาทำไม อีกอย่างนะ คุณน่ะไม่โดนข้อหาหลอกลวงก็โชคดีแล้ว ยินดีที่ร่วมงานนะสาวน้อย
ไม่เป็นไรนะลูกถึงค่ายนี้ไม่รับก็ยังมีค่ายอื่นคลิปลูกอ่ะดังจะตาย มีคนชมเยอะแยะ ถ้าลูกไม่เชื่อ เดี๋ยวแม่จะเปิดอ่านคอมเมนต์คนที่เขาชมลูกให้ฟัง
ตัวแค่เนี้ยหัดหลอกคนอื่นซะละ ใช้เสียงคนอื่นมาลิปซิงค์น่าเกลียดเกิน
แม่น้องแหละที่บังคับให้น้องทำอ่ะทุเรศ
ลวงโลก
ไหนแม่บอกว่ามีแต่คนชมคะ
แม่ขอโทษนะลูก ที่ทำอนาคตลูกพัง แม่ขอโทษจริงๆ